สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับอเล็กบอลสูตร วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่ง วันนี้ผมมีเทคนิค ราคาบอลสูง สองจุดสองห้า มาแนะนำให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็เริ่มมาเลยนะครับ ดูตามภาพนะ หนึ่ง ราคาแฮนดิแคป ห้ามต่อเกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า สอง สกอร์สูงเต็มเกม ต้องราคา สองจุดสองห้า เท่านั้น และ สาม พูเสมอเต็มเกมต้อง สามจุดสอง ขึ้นไป และสุดท้ายคะแนนที่ถูกต้อง ศูนย์ ศูนย์ ต้อง เก้า เท่าขึ้นไป ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างคู่อิสตันบูลสปอร์เจอกับซัมซันสปอร์เป็นลีกตุรกีเตะ เวลา สามทุ่ม เห็นไหมครับตามภาพ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คะแนนถูกต้องเข้าสู่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ รอราคา หนึ่งถึงห้า นาทีเนี่ยก็คือราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า จะมาทันทีนะครับ น้ำก็จะประมาณที่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ก็กดได้นะครับ สมมติว่า คู่คู่นี้ไม่มาครึ่งแรกก็ย้ำหลังได้ที่ หนึ่ง เม็ด หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่แต่ผมมองว่าน่าจะกดที่ หนึ่ง ลูกไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ว่าเกิดเผื่อเผื่อว่ามันยิงก่อนนะครับ กับเทคนิคสกอร์สูง สองจุดสองห้า ก็ทำให้ไปทำให้ปรับใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ